สวัสดีครับ สวัสดีแฟนราชันชุดข่าวเรอัลมาดริดทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องนัดกาสติยานะฮะอัปเดตข่าวสารรายวันยามเย็นกันเหมือนเดิมนะฮะเช่นเคยนะฮะว่าข่าวสารวันนี้นะครับจะมีเยอะนะฮะวันนี้ต้องบอกว่ามีข่าวสารเยอะนะครับผมก็ไปหามาได้มีทั้งของชุดกาสติยานะฮะขาออกนะฮะเป็นใครเดี๋ยวเรามาตามกันนะครับแล้วก็จะมีทั้งการเปิดตัวนะฮะนักเตะเยาวชนและรวมไปถึงนะครับการให้ความสนใจในนักเตะชุดใหญ่ของเราจากต่างลีกนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปเริ่มกันที่ ชุดกาสติยาก่อนเลยนะก็คือในรายของอันโตนิโอบลังโกนะฮะเป็นการรายงานจากสื่อลีเลโวนะฮะสื่อนี้เริ่ม มาทีแล้วนะข่าวจากเขานี่คือเริ่มมาแบบเยอะมากในทุกๆวันนะครับผม เขาบอกว่านะฮะอันโตนิโอบลังโกนะมิดฟิลด์ตัวรับจากชุดกาสติยานะจะออกจากเรอัลมาดริดนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเขาได้รับการอนุมัติจากสโมสรแล้วและคาดว่าบลังโกจะไม่อยู่ในชุดกาสติยานะฮะในฤดูกาลที่จะถึงนี้โดยในขณะนี้นะฮะลำดับความสำคัญลำดับแรกคือสโมสรในสเปนเท่านั้นนะครับผม ในขณะนี้นะฮะสโมสรกำลังพิจารณาการ ปล่อยขาดหรือปล่อยยืมนะฮะก็มี2 option กำลังคิดอยู่นะครับผมและหากเป็นการขายขาดจริงๆก็จะใส่ option เงื่อนไขการซื้อที่การขายที่ 50% เช่นเดียวกับดีลก่อนหน้านี้นะครับต้องบอกว่าดีลนี้เพิ่งมานะครับผมถามว่ามีทีมที่ให้ความสนใจแบบจริงจังหรือยังตอนนี้ยังนะฮะแต่มีรายชื่อทีมเยอะอยู่นะครับ แต่คือตอนนี้ มันยังไม่มีทีมไหนที่มันยื่นเข้ามาแบบจริงๆอ่ะเรามาไล่เรียงกันหน่อยนะคือต้องบอกว่า นักเตะคนนี้อันโตนิโอบรังโกนะตำแหน่งของเขาคือ holding midfield นะครับผมหรือว่าเล่นเป็น กึ่ง box to box ได้นะครับซึ่งตอนแรกๆจริงๆนะ ผมไปอ่านเนื้อข่าวแบบเต็มมาแล้วนะเขาบอกว่านะครับ การมาของชูอาเมนี่นี่แหละทำให้ทางอันโตนิโอบรังโกต้องไปอยู่กับทีมอื่นเพราะว่านะครับเพราะว่า ทางชุดกาสติยานะครับเขาประเมินแล้วว่าอันโตนิโอบรังโก้ คือฝีเท้า คือระดับสูงกว่าจะอยู่ในชุดกาสติยาแล้วนะฮะแล้วตอนแรกถ้าสมมุติสุดท้ายแล้วไม่ได้ทางชูอาเมนี่อาจจะดึงนะฮะเจ้าหนูบลังโก้นี้ขึ้นไปนะครับผมเป็น backup แทนนะครับผมแต่สุดท้ายเราได้ปิดดีลกับชูอาเมนี่อันนี้แหละครับมันเลยเป็นแบบโจทย์ตรงนี้นะครับว่าบลังโก้จะไม่สามารถอยู่ในทีมชุดใหญ่ได้นะครับก็อย่างที่เห็นถ้าขึ้นมาอีกก็คงไม่ได้เล่นนะครับผม ทีมเลยมองว่าให้อันโตนิโอบลังโก้ไปหาประสบการณ์ไปอยู่กับทีมนะฮะไม่ว่าทีมระดับกลางหรือทีมระดับเล็กก่อนเลยนะครับผมแต่ option ยังคิดอยู่ว่าจะเป็นแบบขายขาดเลยหรือว่าจะเป็นยืมก่อนนะฮะแต่ถ้าขายขาดอย่างที่ทุกคนรู้นะฮะเราก็จะใส่ sell on clause ที่ 50% เนาะ นั่นแหละครับเหมือนทุกๆคนเหมือนทุกๆดีลที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะถามว่าเสียดายมันก็เสียดายนะแต่ว่า ผมว่าเพื่อให้นักเตะได้พัฒนา ผมว่าทีมเรามีแนวคิดมีความคิดที่ดีนะ ต้องพูดกันจริงแบบนี้นะก็คือว่าเขาประเมินแล้วไงว่าคนเนี้ยนะ โอ้โหสำหรับชุดกาสติยาเอาไม่อยู่แล้วนะครับต้องไปเล่นกับทีมอื่นแล้ว ผมคิดว่านะถ้าไปอยู่กับแบบอย่างกาดิสนะหรือว่าไปอยู่กับทางแบบ ทางมายอก้าอะไรพวกนี้ก็น่าจะดีนะ สำหรับเจ้าตัวนะฮะเพราะว่าทีมไม่มีความกดดันมากเท่าไหร่ทีมไม่ได้ขนาดใหญ่เหมือนกับทีมอื่นสมมุติไปอยู่กับทางแบบเซบีย่านะฮะ ทีมอะไรเซบีย่าหรือว่าทีมแบบ BRL อะไรพวกนี้ทีมพวกนี้จะมีความกดดันขึ้นมาอีกหนึ่งระดับครับเพราะว่าเขามีแบบเป้าหมายชัดเจนว่าเขาอยากไปอยู่ระดับสูงแล้วก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆทุกปีอาจจะมีความกดดันกับตัวนักเตะ ถ้าไปเริ่มจากทีมเล็กก่อนผมคิดว่าก็เป็นการดีแต่นะถ้าเขามั่นใจแล้วมันมีทีมระดับกลางนะให้ความสนใจแล้วย้ายไปจริงผมก็คิดว่าก็โอเคกับเจ้าตัวเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่านักเตะโดนทีมหัวส่งนะไม่ใช่นะหรือว่านักเตะไม่เก่งนะฮะเก่งเกินจนอยู่กับทีมชุดกาสเตียไม่ได้นั่นแหละคือโจทย์นะฮะตอนแรกเราก็จะเอาขึ้นมาแต่ได้ชูอาเมนี่ก็คือจบข่าวนะครับผม ไปต่อกันที่นะฮะอัปเดตนิดนึงนะของทางมาโกอาเซนซิโอนะครับผมเป็นการรายงานจาก Diario AS นะครับผมบอกว่านะนิวคาสเซิลนะครับผม สนใจคว้าตัวมาโกอาเซนซิโอนะปีกตัวสำรองของเรอัลมาดริดนะครับผมโดยทีมต้องการให้นักเตะนะฮะเป็นผู้เล่นหลักในโปรเจกต์ที่กำลังสร้างทีมใหม่นะครับคือนิวคาสเซิลตอนนี้เขาได้เจ้าของทีมใหม่ใช่ไหมครับผมซึ่งโอ้โหเขาประเมินแล้วว่ารวยที่สุดในโลกเลยนะไม่ใช่แค่ในอังกฤษนะฮะในโลกเลยนะแล้วตอนนี้คือมันเป็นช่วงนะฮะที่กำลังเพิ่งสร้างทีมใหม่ ถ้าอาเซนซิโอไปเขาจะเอาไปเป็นแกนหลักนะฮะในการสร้างทีมแต่ไม่ใช่ว่าสร้างทีมล้อมรอบอาเซนซิโอนะเอาแค่ไปเป็นหนึ่งในแกนหลักนะครับผมซึ่งตอนนี้ลองดูในตำแหน่งนะ ปีกซ้ายเขามีอแลงแซงแม็กซิแมงนะฮะ ถ้าปีกขวาเอาอาเซนซิโอไปผมคิดว่าผมเหมาะเลยนะ คือไม่ได้อวยสำหรับนิวคาสเซิลนะ ผมดูสไตล์ของนิวคาสเซิลน่ะเขาจะมีแนวแบบ แนวเทคนิคเยอะมากแล้วก็แนว speed พวกนี้มันจะมีเยอะใช่ไหมฮะอาเซนซิโอเนี่ยจะเป็นแนวแบบ เป็นจะเชิงเทคนิคแต่ว่าเป็นแนวแบบสามารถแบบ two pass ได้สามารถแบบจ่ายทะลุสามารถแบบ ตัดเข้าไปยิงได้อย่างที่เราเคยเห็นเวลาเล่นกับทีมเราเนาะนั่นแหละครับมันจะเป็นมิติใหม่ของให้นิวคาสเซิลนะแต่ตอนนี้ความจริงจังอ่ะ ผมต้องบอกก่อนแบบนี้คือมันเป็นรอบที่2นะครับที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจนะเพราะว่านะฮะตอนแรกนะ ตอนนั้นอ่ะมันมีหลายทีมนะครับนิวคาสเซิล อาร์เซนอลนะฮะเอซีมิลานนะตอนแรกเลยนะที่สนใจอเซนซิโอนะแต่หายไปเลย <laughs> หายไปสักเดือนเกือบ2เดือนเนี่ยประมาณนี้นะฮะ เสร็จแล้วนิวคาสเซิลนะครับกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้แหละ ถามว่าทุกช่วงที่หายไปเดือนกว่า2เดือนเนี่ยเขาไปสนใจใครเขาไปสนใจมุสซาเดียบี้ของทางเลเวอร์คูเซ่นนะครับตอนนั้นคือ ทางเดียบี้อ่ะเขาแบบ top form มากนะจนมีหลายทีมสนใจนิวคาสเซิลก็อยากจะดึงมานะฮะแต่ ทางเลเวอร์โกงค่าตัวที่60ล้านยูโร <laughs> นิวคาสเซิลมีเงินจริงแต่คิดว่าโดนโกงขนาดนี้เขาก็ปัดเลยเขาไม่เอาเลยนะครับเขาเลยวกรถกลับนะฮะยูเทิร์นทันทีกลับมาที่อาเซนซิโอเหมือนเดิมนะครับผม ในตอนนี้นะมีแค่ Diario AS นะครับของสเปนนะว่าแบบ ให้ความที่นิวคาสเซิลให้ความสนใจอ่ะสื่ออื่นยังไม่มีนะครับผมก็ต้องบอกว่าต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับ เพราะว่าเขานะทางนิวคาสเซิลเขาหวังว่าทางอาเซนซิโอจะมีค่าตัวที่ถูกกว่า นะถูกกว่าทางมูซาเดียบี้ไม่ครึ่งก็ลงมามากกว่าครึ่งอ่ะเขาคิดประมาณนี้เพราะว่าเจ้าตัวก็อายุอยู่ระดับ peak แล้วนะอย่างแรกอย่างที่2คือสัญญาเหลือ1ปีนะฮะอย่างที่3คืออาเซนซิโอก็พร้อมจะไปนะครับเพื่อที่จะไปเป็นตัวจริงแล้วก็อยากรักษาฟอร์มไว้เพื่อไปบอลโลกในปลายปีแบบนี้เนาะ นั่นแหละฮะก็ต้องมาดูกันว่านิวคาสเซิลเขาสนใจจริงหรือเปล่าถามว่าถ้าแบบยื่นมาจริงอ่ะผมคิดว่านะ เขาน่าจะยื่นมาราวๆประมาณแบบราคานะอันนี้ผมตีลองคิดเองเลยนะสัญญา1ปีนะฮะกับอาเซนซิโอแล้วก็ด้วยแบบเกียรติประวัติหลายๆอย่างเนาะที่อาเซนซิโอทำมานะครับผม น่าจะแบบ27 28ล้านยูโรหรือว่า30ล้านยูโรเนี่ยแหละผมคิดว่านะคงไม่ถึงระดับแบบ40-50เพราะว่าสัญญาเหลือ1ปีนะฮะแล้วอาเซนซิโอก็พร้อมที่จะไปนะครับผมแต่ต้องมาถามเจ้าตัวอีกทีว่าถ้านิวคาสเซิลจริงจังอ่ะเขาจะโอเคไหมเพราะตอนนั้นอ่ะเกือบแล้วนะเกือบจะไปแบบจริงจังกับทางเอซีมิลานแล้วเกือบจะตกลงแล้วแต่ดีลดันไปล่มซะก่อนนะฮะเพราะว่าตกลงกันที่ค่าตัวแล้วก็ค่าเหนื่อยไม่ได้นะครับผม ไปต่อกันที่นะฮะข่าวของเจ้าหนูคนนี้บ้างนะฮะเจ้าหนูจอมปัญหานะครับทำให้ <laughs> การจับมือนะฮะคำมั่นสัญญาระหว่างเรอัลมาดริดกับแอตเลติโกมาดริดนะครับว่าจะไม่ดึงนักเตะเยาวชนล่มไปนะครับผมแต่ <laughs> ผมพูดหยอกเฉยๆนะไม่ใช่แบบไปโทษเจ้าหนูคนนี้นะครับผม ครับ ไป ที่ การเสริมนะฮะอันนี้ในชุดเล็กเลยชุดเยาวชนเลยนะครับชุดจูเวนิลเนาะ เป็นดาวรุ่งนะอันนี้เป็นดาวรุ่งของแอตเลติโกมาดริดนะครับชื่อว่าเคซุสฟอร์เตอานะอันนี้ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับผมแบ็คขวาวัย15ปีโอ้โห15ปีเองนะ อนาคตไกลจากชุดอะคาเดมี่นักเตะนะฮะจะได้เล่นในชุด U18 ในฤดูกาลหน้าของเรอัลมาดริดนะครับ U18 ถ้าพูดกันจริงๆเราไม่ได้ใช้ชื่อนี้เนาะเราจะใช้เป็น Juvenil A Juvenil B Juvenil C U18 น่าจะเป็นชุด Juvenil B นะครับผมเพราะว่าถ้าขึ้นมาแบบชุด Juvenil A จะเป็นอายุ19ละนะแต่ถ้าใครเก่งจริง18อ่ะอายุ18นะหมายถึงอายุ18ถ้าเก่งจริงอาจจะได้ขึ้นมา Juvenil A ทันทีเลยแล้ว Juvenil A ก็จะมาชุดกาสติยาเลยนะครับผม แต่ว่าเจ้าหนูเคซุสฟอร์เตอา15นะต้องบอกอายุ15ขึ้นมา Juvenil B เลยนะคือมาอยู่กับพวกอายุ18อ่ะ17 18ปีอ่ะ ถือว่าเก่งนะครับผม ตำแหน่งเป็นแบ็คขวานะ มันก็ ต้องอาศัยการพัฒนาในอนาคตนะฮะตอนนี้คือยังเด็กอยู่เนาะยังไม่ค่อยแบบเห็นฟอร์มมากสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมคิดว่าอนาคตถ้าสมมุติขึ้นมาถึงชุดกาสติยาจริงอันนั้นแหละเราจะได้เห็นฟอร์มนะครับผม และข่าวสุดท้ายนะฮะไปอัปเดตในรายของเรเนียเชซุสกันหน่อยนะครับโอ้โหคนนี้ก็มีข่าวหนักช่วงแรกๆกับเบนฟิก้านะแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเนาะเป็นการรายงานจากโอโจโก้นะฮะสื่อจากโปรตุเกสนะระบุว่าเบนฟิก้านะครับได้ออกจากการไล่ล่าตัวของเรเนียเชซุสมิดฟิลด์ตัวรุกของเรอัลมาดริดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องด้วยทางมาดริด ไม่เปิดกว้างในการปล่อยตัวนักเตะนะฮะเขารายงานแบบนี้นะ โอโจโก้นะฮะยังบอกอีกว่าในกรณีที่บอกว่าไม่เปิดกว้างเนี่ยคือเรื่องนะฮะเรื่องค่าตัวนะฮะและค่าเหนื่อยของ เรเนียเชซุสที่ทางเรอัลมาดริดนะครับเรียกสูงเกินไปนะฮะและต้องการผลักดันให้ทางเบนฟิก้าเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายแต่เพียงผู้เดียวนะครับอันนี้ทางสื่อ โอโจโก้เขาเป็นคนรายงานนะฮะผมต้องบอกก่อนนะครับคือถ้ามองในมุมนี้เหมือนจะมองแค่มุมของเบนฟิก้ามุมเดียวเลยนะครับผม ซึ่ง ไอเรื่องแบบค่ายืมอ่ะมันไม่มีการเปิดเผยนะฮะอันนี้ผมพอเข้าใจได้เนาะเพราะว่าตัวที่เราปล่อยยืมหลายๆคนอ่ะมันก็ไม่ค่อยมีเปิดเผยเท่าไหร่เราจะมีพวกแบบปล่อยขาดปล่อยขายไปเลยนะฮะแต่เรื่องค่าเหนื่อยอันนี้คือ มันตกลงกันไม่ได้จริงๆนะครับผมเพราะว่า ตอนที่อยู่กับเราอ่ะนะตอนที่อยู่กับเราแล้วเราปล่อยให้ทางดอร์ทมุนด์ยืมอ่ะตอนนั้นอ่ะคือเราช่วยดอร์ทมุนด์ออกค่าเหนื่อยนะครับให้กับทางเรเนียเนาะเหมือนจะคนละครึ่งนะถ้าผมเข้าใจถ้าผมจะไม่ผิดนะ น่าจะคนละครึ่งนะครับผมและ ตอนนี้กลับมาแต่ว่านะครับผมเขาบอกแบบนี้นะโอโจโก้บอกว่าถ้าเราจะปล่อยให้กับทางเบนฟิก้ายืม เราอยากให้เบนฟิก้าออกเต็ม เขาบอกมาแบบนี้คือไม่ผ่อนปลนไม่ออกครึ่งเหมือนดอร์ทมุนด์เลยนะจะให้เบนฟิก้าออกเต็มเขาเลยไม่โอเคตรงนี้เพราะว่าราคามันสูงนะเป็นการยืมเฉยๆไม่ใช่เป็นการซื้อขาดอันนี้ก็คุยกันไม่ได้แล้วนะครับผมซึ่งน่าจะจริงนะที่ว่าแบบทางเบนฟิก้าไม่เอาแล้วอ่ะไม่เอาเรเนียเชซุสแล้วอ่ะแต่นะฮะแต่ว่า ตอนนี้นะเรเนียก็กลับมาฝึกซ้อมแล้วนะครับมาวันนี้เลยนะเป็นวันแรกนะครับผมที่ชุดแรกกลับมาฝึกซ้อมกับทีมนะครับผมเพื่อจะไป pre-season เนาะ ก็ต้องมาหาทีมต่อไปให้กับทางเรเนียเชซุสนะเพราะว่า ผมคิดว่าถึงเขาจะ อยู่ชุดใหญ่ตอนนี้คงไม่ได้เล่น พูดจริงคงไม่ได้เล่นเลยอะ ตำแหน่งเขาไปทับกับหลายคนมากนะฮะทั้งเขาคือเขาเป็นกลางตัวรุกนะครับ ดันไปถึงหน้าต่ำเลย นะเล่นได้หรือว่าเล่นกึ่งปีกก็เล่นได้พวกนี้เรามีหมดเลยนะฮะตำแหน่งเรามีครบกันอยู่แล้วอะซึ่งมันไม่มีสล็อตให้เขาลงแน่นอนนะฮะขนาดทางอันโตนิโอบลังโก้เรายังต้องปล่อยไปเลยนะฮะไม่มีตำแหน่งให้ลงนั่นแหละ ผมคิดว่าสุดท้ายเดี๋ยว ต้องมีการหาทีมนะจะมีการหาทีมให้กับทางเรเนเชซุสใหม่เดี๋ยวมันมีแหละผมคิดว่าเดี๋ยวมันมีเพราะว่าแบบขนาดแบบดอร์ทมุนด์ช่วงนั้นน่ะตอนแรกก็เหมือนจะไม่เอาแต่สุดท้ายก็เอานะครับผมแต่เบนฟิก้านี่เหมือนเขาพูดจริงจังมากนะคือแบบเหมือนจะไม่เอาแล้วเพราะว่าทำไมแบบมาดริดไม่ใจอ่อนบ้างอ่ะแบบลดค่ายืมลดแล้วก็หรือว่าช่วยกันในค่าเหนื่อยบ้างเนี่ยฮะเขาบอกประมาณนี้ก็ต้องมาตามอัปเดตกันต่อนะครับในดีลของ เรเนียเชซุสเนาะ แล้วก็ไปต่อกันที่แถมข่าวนะอันนี้ก็เรามานะผมจะมาแบบอันนี้ใหม่ มาพูดถึงรายชื่อวันนี้นะครับที่มีการกลับมาซ้อมอย่างที่ผมรายงานไปเมื่อวานว่าจะมีการเข้ามาตรวจที่เบลเดเบบาสนะครับตรวจสภาพร่างกายทางการแพทย์เนาะเวลา 9:30 นนะฮะเราจะมีการฝึกซ้อมจริงๆนะฮะ ตอนช่วง 5:30 นนะ 5 โมงเย็นนะตอนสายๆนะครับผมก็มีทิโบกุกตัวลูนินนะฮะบาเยโคนาโชนะฮะโอดิโอโซล่าเมนดี้โคลสคาเซ เซบายอสนะครับคามาวินกาลูคัสบัตเกตมาเรียโนคุโบะนะเรเนียนะฮะเรเนียก็กลับมานะมาโยเรานะครับพวกนี้กลับมาชุดแรกนะฮะแล้วเดี๋ยวมีชุด2อันนี้จะเป็น แก๊งบราซิลนะฮะทั้งหมดเลยนะครับ วินิซิอุสโรดิโกมิลิเตาแล้วก็คาเซมิโร่อันนี้ก็จะมาชุดที่2ที่เหลือทั้งหมดก็เป็นชุดที่3นะครับก็ไล่ๆกันไปเนาะ โอเคแถมข่าวที่2นะฮะอันนี้ก็จะเป็นภาพนะฮะไม่ใช่ภาพหลุดนะเหมือนตั้งใจนะ ดูท่าเขาเหมือนตั้งใจถ่ายเลยนะครับผมก็ลูก้าโยวิชนะครับโอ้โหบึกมากนะ คือแบบ ผมคิดว่า เป็นถ้าเขาแบบฟอร์มเทพอะเป็นกองหน้าที่ล้มยากมากดูกล้ามเขาไม่ได้อ้วนนะต้องบอกก่อนลูก้าโยวิชนี่บึกจริงนะตั้งแต่อยู่กับทาง แฟรงก์เฟิร์ตแล้วอะหุ่นเขาประมาณเนี่ยแล้วยิ่งมาเล่นแบบเข้าฟิตเนสมาเล่นแบบในยิมกับเอลมาดริดอีกโอ้โหทำให้บึกกว่าเดิมนะฮะ นั่นแหละผมคิดว่า ได้ของ เกือบจะดีมั้งไม่แน่ใจหมายถึงพี่ออเรนติน่าเขาจะได้ลูก้าโยวิชไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ดีเดี๋ยวให้เขาดูอีกทีละกันนะครับผม โอเคสุดท้ายนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับข่าววันนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันใหม่เนาะ ก็วันนี้ก็อย่างที่ผมบอกเยอะนะครับผมไปเร็วเห็นไหมเพราะว่าวันนี้มีข่าวเยอะนะครับผมโอเคครับผมสำหรับข่าวสารวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาติดตามกันใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้ช่องนัทกาสเตียขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ